สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้ทีมงานเราก็เดินทางมาฮอดใกล้จะเบิดแล้วครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับ มาถึงแล้วครับพี่น้อง วัดบางปิ้งครับพี่น้อง ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับพี่น้อง ครับกำลังพากันนอนพักผ่อนครับ
หน้าหนาวหน้าหนาวเขาเปิดอันเครื่องน้ำอุ่นแม่นบ่
แม่นครับ
ฮ้อนก็น้ำอุ่นอีก
<laughs>
ไม่ได้มาจากเที่ยง ฮ้อน
ฮอดแล้วครับ อีกตอนนี้ก็หกโมงหกโมงกว่าๆครับพี่น้อง อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะได้ อาบน้ำอาบท่าครับ แต่งตัวเตรียม เพื่อเพิ่นจะ บวงสรวงหนังครับ ตอนนี้รถก็เริ่มทยอย มากันเรื่อยๆครับ เด้ย่างวนอยู่ว่างหั้นนี่ ใกล้จะครบแล้วครับพี่น้องยังอีก บ่บ่หลายปานใดครับ พื้นที่กว้างขวางครับพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นงานบวงสรวงงานถ่ายหนังครับ ชมฟรีเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ได้ยินมาแว่วๆว่าชมฟรีครับ ก็บ่ได้เป็น บ่ได้เป็นงานนี่ เป็นแบบ มาถ่ายหนังถ่ายละครซื่อๆครับถ่ายแต่ยามกลางวันครับ กลางคืนเพิ่นก็ตั้งให้ชมฟรีครับพี่น้อง แต่ว่าแสดงเต็มระบบครับพี่น้อง นี่ครับทยอยมาอีกแล้วเริ่มมาทีละคันสองคันครับพี่น้อง สิบหก สิบหกคันนะครับตอนนี้ จะเริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับยัง บ่เห็นยังรถ เครื่องปั่นไฟแล้วก็ น่าจะแม่นครับ ส่วน ต้องท่าฟังเบิ่งครับว่ารถทีมงานเราจะได้ไปจอดข้างนอกหรือเปล่าครับน่าจะเป็นพุ่น ตรงลานดินฝั่งพุ่นครับ แต่นี่คือมาจอด รอคำสั่งเฉยๆครับพี่น้องว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดจะตั้งเวทีก่อนหรือว่า จะ บวงสรวงก่อนครับ มีคัน รถ บัสอีกคันหนึ่งจอดอยู่พู้นลานดินพู้นพี่น้องฝั่งพู้นครับ ไปจอดก่อนหมู่แล้วครับ ทางนี้ก็จอดพากันจอดพักผ่อนก่อนครับพี่น้องแล้วค่อยจะ ขยับขยายครับรอคำสั่งค่อยจะขยับขยายไปใหม่ครับพี่ นะครับมาทางพี่อีกคันหนึ่งครับ สองคันครับคันหนึ่ง ก็เริ่มหลั่งไหลเริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ศิลปินเราก็น่าจะทยอยเข้ามาครับพี่น้อง นี่ครับเป็นบรรยากาศสดๆณตอนนี้เลยครับพี่น้อง เรามาฮอดตั้งแต่ ตีสี่ครับพี่น้อง ตีสี่ตีห้า ก็จอดหาหยังหาข้าวหาน้ำกินเลยครับ มาย่างครับ ฝั่งนู้นก็นักเรียนโรงเรียนครับพี่น้อง โรงเรียนนักเรียนก็เริ่มทยอยกันมาครับพี่น้อง <coughs> เพราะมื้อนี้เป็นวันปกติครับวันธรรมดาครับนักเรียนก็มาเรียนปกติครับ เฮ้ยยุงหลายครับพี่น้อง คืนก็ยุงหลายพอสมควรครับ น้องๆแดนเซอร์ก็ ขยับขยายครับหาที่นอนพักผ่อนครับพี่น้อง ต้องนอนแถวโบสถ์แถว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 ศาลาครับพี่น้องเพราะว่าทางฝั่งโรงเรียนน่าจะนอนบ่ได้ครับ พื้นที่โรงเรียนเพิ่นเพิ่นบ่น่าให้นอนครับพี่น้อง ที่นี้ผมเพิ่งเคยมาครับพี่น้องครั้งแรกเลย ปีที่แล้วก็บ่ได้มาครับ แต่เพิ่นก็จำได้ที่จอดที่ตั้งเวทีครับ ก็ต้องรอเบิ่งทางวัดเพิ่นอีกเที่ยหนึ่งครับว่าเพิ่นสิให้ตั้งจั่งใดครับ เพราะว่าได้ยินว่าบ่ได้เป็นงานวัดนะพี่น้อง เป็นงานเราเอามาถ่ายละครแล้วก็ตั้งให้ชมฟรีครับ การแสดงตอนกลางคืนก็เต็มระบบครับพี่น้อง อาจจะเล่นบ่ดึกครับพี่น้อง อาจจะเป็นเที่ยงคืนตีหนึ่งหรือตีสองนะก็บ่มั่นใจคือกันครับ
เออเออ ไปกินข้าวไปพี่บอลปะ
ไปเลยครับ กินแล้ว หากินข้าวกินน้ำแล้วก็มาพักผ่อนครับ บางคนก็อาบน้ำเตรียมตัวครับพี่น้อง เพราะว่าบวงสรวงแปดโมง แปดโมงเก้าโมงครับพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง ใครผ่านเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามให้นำนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดงานเฮ็ดการครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ